ถ้วย
อ่ะ
นี่ขนมถ้วย เอาให้
ไว้ไหม
อร่อยบอกต่อด้วย
อ่านะสมัยแม่ขอให้แม่ด้วยนะ
ไม่ มีตั้งเยอะ
เนี่ยอีกถ้วย
อร่อย อร่อยนะเนาะเชื่อเนาะ
โอเคไหม
รู้สึกว่า
อืม
ไม่กินนานแล้ว แต่รู้สึกว่า
เป็นยังไง
นะอร่อยไหมอร่อยเนาะ
เออฝรั่งเออฝรั่งอร่อยกว่า
เหรอ กะทิมั้งหนูว่าเนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกนะทุกคน อยู่ที่ศีขรภูมินะคะ บ้านกบเอง นี่ ก็จะมีเมนูให้เลือก มากมายนะคะทุกคนจ้า ประมาณนี้นะ แล้วก็มีผักสดนะคะ มีถั่วงอก โหระพาให้นะ แล้วก็จะมีขนมถ้วยนะ น้ำแล้วก็กินน้ำส้มแฟนต้า แล้วก็น้ำเขียว โอเค มาลองก๋วยเตี๋ยวของเรา น้ำเก๊กฮวยของเราก็มาแล้วนะคะ
เปิ้ลที่ใส่แก้วแล้วไง
ไม่เป็นไร แต่สิบห้าบาท ได้ขันหนึ่ง น้ำเก๊กฮวย อืม หวานชื่นใจมาก
อะไรนะ
สิบห้าบาท น้ำเก๊กฮวย
อืม
อืม หวาน
อัดลม
โอเค
เออ
thank you ที่รัก มีอันนี้ด้วยนะผักกรอบ ชู มาแล้วนะคะ อันนี้ลวกจิ้มนะคะ กบสั่งลวกจิ้ม อันนี้บะหมี่ของเรา เส้นเล็กของคุณสามี เส้นเล็กของคุณลูก ไปเอาตะเกียบอะ โอเค เราก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะ อันนี้ก็คือหนังปลานะคะ original เนาะ กบไม่แน่ใจยังไม่ได้แกะดูนะ
โอ้ครับแม่
รสชาติเป็นไง โอเคไหมที่เรา
เอา มีสแกนเพจด้วยนะเขาบอกลูกบอก
ไม่เราไม่ชอบ
ไม่เอาหรอก ไม่ลองหรอก
เอารวดเร็วนะมามาฟ้าให้เลย
นี่ของเรา มันจะมี
อะไร
เนื้อตุ๋นนะทุกคน เนื้อตุ๋น อันนี้ถ้วยละสามสิบห้าบาทนะ ไม่ได้ใหญ่เลย เราสัเราก็ต้องกินอีกเพิ่มอีกแน่นอน เดี๋ยวชิมก่อนนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม แต่ถ้าอยากจะเปรี้ยวก็เปรี้ยว มา มาลวกจิ้มของเรา
ทำ
ลวกจิ้มของเราก็จะมีลูกชิ้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะคะทุกคน ไม่ใช่ หมูแหละ โรยด้วยกระเทียมเจียว มาชิมน้ำจิ้มดูก่อน เป็นยังไง ก็โอเค
อร่อยอร่อยไหม
อร่อย ชิม อืม โอเค อร่อย
มาอยู่สามเดือนเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
เนาะ
มาอยู่สามเดือนเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
โอเคค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก